สำนักถังเลิศภพจบแดนตอนหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดตอนสอง ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Love anime มาต่อกันเลย สองปีศาจที่มีชื่อเสียงตัวหลัวนี้ไม่คุ้นเคยกับฮูวีเฮาอย่างไรก็ตามการแสดงออกของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างจริงจังทันทีในช่วงแรกๆของการฝึกฝนของเจ้าวิญญาณชั่วร้ายพบว่าเป็นเรื่องง่ายมากพวกเขาสามารถพัฒนาได้อย่างก้าวกระโดดอย่างไรก็ตามมันเป็นเรื่องยากมากสำหรับเจ้าวิญญาณชั่วร้ายที่จะกลายเป็นระดับวารีนิรันดร์มันยากยิ่งกว่าสำหรับพวกเขาเมื่อเทียบกับเจ้าวิญญาณทั่วไป เป็นผลให้เจ้าวิญญาณชั่วร้ายที่สามารถกลายเป็นโต้หลัวได้นั้นเป็นชนชั้นสูงในหมู่เจ้าวิญญาณชั่วร้ายอย่างไม่ต้องสงสัยทั้งสองคนนี้ต้องเป็นผู้อาวุโสกิตติมศักดิ์ของโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์แม้ว่าพวกเขาจะมาจากห้องโถงบูชาโบสถ์โฮลิโกสได้วางแผนปล่อยเจ้าวิญญาณชั่วร้ายสองคนมาที่นี่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะต้องวางแผนบางอย่างฮัววีเฮารีตาและเพิ่มพลังวิญญาณของเขาให้แข็งแกร่งขึ้นตอนนี้ทั้งเขาและถังอูตงอยู่ในเขตแดนแทรกแซงจิตวิญญาณของเขาแล้วเจ้าวิญญาณชั่วร้ายทั้งสองไม่สามารถบอกรูปร่างหน้าตาของพวกเขาได้เลยพลังวิญญาณอันยิ่งใหญ่ของเขาก็ยังทำให้เจ้าวิญญาณชั่วร้ายทั้งสองยุ่งอยู่จนพวกเขาไม่ต้องกังวลกับสิ่งอื่นใดในตอนนี้ทั้งสองฝ่ายต่างก็กำลังยืนอยู่ในทางตันแต่สนามรบก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงแสงไฟกระจัดกระจายไปทั่วทุกที่รูปแบบก่อตัววิญญาณที่ด้านบนสุดของกำแพงเมืองทางตอนเหนือก็ถูกระเบิดอย่างรุนแรงเช่นกันการป้องกันที่เชื่อมโยงกันของมันใกล้จะพังทลายลงจักรวรรดิจันทราได้วางกำลังพลวิศวิญญาณทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบคนที่นี่ หนึ่งร้อยคนอยู่ที่ด้านล่างของกำแพงเมืองในขณะที่อีกห้าสิบคนอยู่ที่ด้านบนแม้ว่าวิศวกรยานที่อยู่ด้านบนจะใช้การป้องกันที่เชื่อมโยงกันอันทรงพลังเพื่อต้านทานการโจมตีของกองทัพวิศวกรยานของนิกายถังแต่พวกเขาก็หมดพลังเร็วขึ้นมากเช่นกัน หากเป็นสถานการณ์ปกติที่ศัตรูมาจากนอกเมืองวิศวกรยานในเมืองก็จะสามารถต้านทานได้พวกเขาสามารถรวมการป้องกันที่เชื่อมโยงกันที่ด้านบนและด้านล่างของกำแพงสร้างการป้องกันที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามตอนนี้ด้านล่างนั้นวุ่นวายมากเป่ยเป่ยและอีกสามคนกำลังสังหารวิศวกรยานภายในรูปแบบวิญญาณอย่างไร้ความปราณีจะมีใครสนใจสิ่งที่เกิดขึ้นด้านบนได้อย่างไรนี่คือเหตุผลที่โฮวีเฮาและถังอูตงไม่กังวลเลยไม่ว่าจะเป็นเป่ยเป่ยและอีกสามคนหรือเหอไคโถที่สามารถบรรลุสิ่งที่พวกเขาต้องการได้โฮวีเฮาและถังอูตงก็ได้รับประโยชน์หากพวกเขาไม่กังวลพวกเขาจะไม่เปิดเผยข้อบกพร่องของตัวเองได้ง่ายนี่เป็นกลยุทธ์การต่อสู้ที่ง่ายที่สุดแต่ก็มีประสิทธิภาพมากในไม่ช้าเจ้าวิญญาณทั้งสองก็ตระหนักถึงเรื่องนี้และพวกเขาก็กลายเป็นเคร่งขรึมในขณะที่โฮวีเฮาตกตะลึงกับพวกเขาพวกเขาก็ประหลาดใจไม่แพ้กันกับความจริงที่ว่าบุคคลที่มีอำนาจมากมายได้ปรากฏตัวขึ้นที่นี่นอกจากนี้ยังมีกองทัพวิศวกรยานด้วยกองทัพวิศวกรยานของนิกายถังแข็งแกร่งแค่ไหนบนท้องฟ้าทุกร่างส่องแสงของวงแหวนวิญญาณหวงกองทัพวิศวกรยานทั้งหมดประกอบด้วยจักรพรรดิวิญญาณพลังที่ก่อตัวขึ้นเหมือนกำแพงเหล็กของท้องฟ้าบางทีกองทัพวิศวกรยานของสำนักถังอาจมีอุปกรณ์ไม่มากก็น้อยกว่ากองทัพวิศวกรยานที่โดดเด่นของจักรวรรดิจันทราแต่ไม่มีใครเทียบความครบเครื่องของผู้เชี่ยวชาญได้เลยไม่มีกองทัพวิศวกรยานแม้แต่กองเดียวแม้แต่ในจักรวรรดิจันทราก็ไม่มีผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณครบครันเท่ากองทัพวิศวกรยานของสำนักถังแม้แต่กองทัพวิศวกรยานของจักรวรรดิจันทราก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น ด้วยเหตุนี้วิศวกรยานที่อยู่ด้านบนสุดของกำแพงเมืองจึงกำลังจะถูกโค่นลงภายใต้การโจมตีอย่างเต็มรูปแบบของกองทหารวิศวกรยานของนิกายถังพวกคุณทุกคนกำลังรนหาที่ตายโต้หลัวที่อยู่ทางซ้ายตะโกนก่อนที่เขาจะยกมือขวาขึ้น ร่างกายของเขาส่องประกายทันทีด้วยวงแหวนวิญญาณสีเหลืองสองวง สีม่วงสองวง และสีดำห้าวง ธงสีดำสนิทก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา ธงนี้เป็นสีดำทั้งผืน แม้กระทั่งเสาธงก็ยังเป็นสีดำ อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าจะมีวิญญาณอาฆาตสีม่วงดำจำนวนนับไม่ถ้วนที่กระพริบอยู่เหนือธงนี้ ผนึกหมื่นวิญญาณ เจ้าแห่งวิญญาณชั่วร้ายนี้ ชื่อเล่นของเขาคือวิญญาณหมื่นวิญญาณ เขาคือออโรราวิญญาณ ออโรราปีศาจอันดับ เก้าสิบเอ็ด เจ้าแห่งวิญญาณชั่วร้ายอีกคนที่อยู่ใกล้ๆก็ปลดปล่อยวิญญาณยุทธออกมาเช่นกัน หมื่นวิญญาณตัวหลัวเป็นถึงผู้เชี่ยวชาญด้านวิญญาณยุทธ ในขณะที่เขาเป็นถึงผู้เชี่ยวชาญด้านวิญญาณอสูร ร่างของเขาขยายใหญ่ขึ้นทันที ผิวหนังของเขาดูเหมือนจะฉีกขาดออกจากกัน หมอกหนาสีเขียวแผ่ออกจากร่างของเขาอย่างรวดเร็ว ในไม่ช้าเขาก็สูงกว่า ยี่สิบ เมตร และเส้นเอวของเขาก็ขยายใหญ่ขึ้นมากกว่า ยี่สิบ เมตร ตอนนี้เขาเป็นเหมือนสัตว์ประหลาด และยังเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารังเกียจ ซึ่งมีอยู่ในมิติพิเศษของฮั่ววีเฮาด้วย ฮั่ววีเฮาเริ่มท่องคาถา ถังหูตรงกระพริบและมาอยู่ตรงหน้าเขา เขาวางมือทั้งสองไว้บนเอวบางๆของเธอ โดยรักษาสภาพของพลังงานเฮาตรงไว้ ดวงตาของถังหูตรงสว่างขึ้นทันที เสียงคำรามของมังกรดังกึกก้องไปทั่วอากาศ เบื้องหน้าเธอ หัวมังกรสีทองขนาดใหญ่ค่อยๆโผล่ขึ้นมา จากนั้นหัวมังกรก็อ้าปากกว้าง และลูกบอลแสงสีทองก็พุ่งไปทางเจ้าวิญญาณทั้งสอง นี่คือทักษะวิญญาณที่สองของผีเสื้อมังกรแสง เทพมังกร ความโกรธเกรี้ยว สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่าฮั่วอวีเฮาและถังอูตงสามารถปลดปล่อยความสามารถของโตหลัวระดับเหนือธรรมชาติได้เมื่อพวกเขารวมกันเป็นหนึ่งเดียว นี่คือเทพมังกร โตหลัวผู้โกรธเกรี้ยว ลูกบอลแสงทุกลูกดูเหมือนจริงมาก ไม่ว่าพวกมันจะผ่านไปที่ใด อากาศก็จะพังทลายลงอย่างน่าประหลาด ราวกับว่าอากาศเป็นกำแพง ซึ่งมีรอยบุบเมื่อเทพมังกรอโทพิโรธพุ่งผ่าน มันแปลกมากจริงๆ ร่างกระดูกจำนวนนับไม่ถ้วนส่องแสงก่อนที่เขาจะมาถึงตรงหน้า ธงวิญญาณของเขาเคลื่อนไหวไปตามสายลม เสียงกรีดร้องโศกเศร้าดังก้องเมื่อลมชั่วร้ายพัดมา ธงกำลังจะกลืนกินลูกบอลแสงที่เทพมังกรพิโรธปลดปล่อยออกมา มีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นในตอนนี้ ก้อนแสงก็กางออกกลางอากาศ เปลี่ยนเป็นมังกรทองตัวเล็กๆ มังกรเหล่านี้แยกเขี้ยวและตะปบไปที่ธง วิญญาณล้างแค้นที่ถูกปลดปล่อยจากธงประจำตัววิญญาณสรรพสิ่งถูกฉีกเป็นชิ้นๆทันทีเมื่อเผชิญหน้ากับมังกรทองซึ่งเต็มไปด้วยกลิ่นอายแสง ทันใดนั้นท้องฟ้าก็สว่างไสวและกลิ่นอายชั่วร้ายที่เคยอยู่ในอากาศก็ถูกพัดหายไปภายใต้ผลของเทพมังกรพิโรธ การแสดงออกของดวงวิญญาณนับไม่ถ้วนเปลี่ยนไปทันที วิญญาณที่ต้องการล้างแค้นเหล่านี้เป็นแหล่งที่มาของความแข็งแกร่งของเขา เขาตะโกน และแหวนวิญญาณที่สามของธงนับไม่ถ้วนก็ส่องแสงเจิดจ้า ธงหมื่นวิญญาณของเขาขยายใหญ่ขึ้นสิบเท่าและเอื้อมไปถึงมังกรทองตัวเล็กทั้งหมด ตอนนี้สิ่งที่น่ารังเกียจตัวหลัวได้ก้าวไปอีกชั้นแล้ว และกำลังพุ่งไปหาฮั่ววีเฮ่าและถังหูตง ธงหมื่นวิญญาณที่ขยายใหญ่ขึ้นนั้นมีความยืดหยุ่นมาก เมื่อมันกลืนกินมังกรทองตัวเล็กๆทั้งหมด ดูเหมือนว่าพวกมันจะถูกกลืนกิน โดยจิตวิญญาณจำนวนนับไม่ถ้วน ทันใดนั้นก็รู้สึกราวกับว่าความโกรธเกรี้ยวของเทพมังกรได้ถูกระงับอย่างสมบูรณ์ ใบหน้าของถังหูตงเย็นชา หัวมังกรทองตรงหน้าเธอส่องแสงเจิดจ้า จากนั้นก็มีเสียงดังสนั่นจากธงหมื่นวิญญาณ โตหลัวตะโกนด้วยความโกรธและเดินโซเซกลับไปอย่างรวดเร็ว ออร่าที่ปล่อยออกมาจากธงหมื่นวิญญาณของเขาดูเหมือนจะอ่อนลงเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่าเขาได้รับความทุกข์ทรมานอย่างมากจากการตอบโต้ของถังหูตง เจ้าวิญญาณชั่วร้ายสามารถควบคุมวิญญาณยุทธส่วนใหญ่ได้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามผีเสื้อมังกรเรืองแสงระดับสูงสุดของถังหูตงวี่ไม่สามารถถูกควบคุมโดยเจ้าวิญญาณชั่วร้ายทั่วไปได้ หากไม่ใช่เพราะความจริงที่ว่าฮั่วอวีเฮ่ากำลังท่องคาถาอยู่ตอนนี้ซึ่งส่งผลต่อการไหลเวียนของพลังห้าวตงของพวกเขา ถังอูตงก็คงสามารถทำร้ายตัวหลัวคนนี้ด้วยการโจมตีครั้งก่อนของเธอได้ด้วยความสามารถของเธอในขณะนี้โตหลัวผู้น่ารังเกียจก็รีบวิ่งไปด้านหน้าเขาอ้าแขนออกและหมอกสีเขียวขนาดใหญ่ก็พัดไปทางถังอูตงและฮั่วอวีเฮ่าของเหลวสีเขียวเข้มก็ไหลออกมาจากผิวของเขาในขณะที่ร่างอันน่าสะพรึงกลัวของเขาก็พุ่งมาโซ่ขนาดใหญ่ปรากฏในมือของสิ่งที่น่ารังเกียจโตหลัวเมื่อมองใกล้ๆจะพบว่ามันเกิดจากการเชื่อมกะโหลกเข้าด้วยกันกะโหลกเหล่านี้ไม่ได้เป็นของมนุษย์แต่ดูเหมือนจะมาจากสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกันพวกมันเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้นและกลิ่นอายน่ากลัวด้านบนของโซ่มีตะขอที่ทำจากโครงกระดูกที่ไม่รู้จัก ในขณะที่สิ่งที่น่ารังเกียจโตหลัวเหวี่ยงมือไปด้านหน้าโซ่ขนาดใหญ่ของเขาก็พุ่งไปที่หัวของถังหูตงเมื่อเทียบกับสิ่งที่น่ารังเกียจโตหลัวถังหูตงมีขนาดเล็กมากอย่างไรก็ตามเธอก็ยังคงไม่เกรงกลัวเมื่อต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่ทรงพลังเช่นนี้เธอยกแขนขึ้นต่อหน้าร่างกายของเธอและประสานฝ่ามือเหนือหัวปีกมังกรของเธอก็รวมกันณจุดนี้ปีกมังกรของเธอก็ได้กลืนกินฮั่วอวีเฮ่าใบมีดแสงขนาดยักษ์ปรากฏขึ้นกลางอากาศราวกับว่ามันเพิ่งผ่าแยกสวรรค์มันยาวกว่าสิบเมตรเมื่อถังหูตงกวาดมือลงใบมีดขนาดใหญ่ก็ฟันลงมาสะท้อนเสียงคำรามของมังกรที่โกรธเกรี้ยวในเวลาเดียวกันโซ่ของโตหลัวที่น่ารังเกียจชนกับใบมีดแสงและถูกโจมตีทันทีทันใดนั้นภาพฉายที่แตกต่างกันสามภาพก็ปรากฏขึ้นบนร่างของโตหลัวที่น่ารังเกียจเขาต้องการหลีกเลี่ยงใบมีดที่เข้ามาอย่างไรก็ตามดาบนั้นรวดเร็วเกินไปเมื่อแสงสว่างวาบโตหลัวที่น่ารังเกียจก็คำรามอย่างโกรธเกรี้ยวภาพทั้งสามรวมกันเป็นหนึ่งเดียวและบาดแผลขนาดใหญ่ก็ปรากฏบนไหล่ของสิ่งที่น่ารังเกียจโตหลัวนี่เป็นผลลัพธ์แม้หลังจากที่เขาใช้ทักษะวิญญาณป้องกันเพื่อลดพลังโจมตีส่วนใหญ่จากดาบแสงไม่เช่นนั้นเขาจะตกอยู่ในสภาพที่น่าเศร้ายิ่งกว่านี้ถังวูตงกำลังต่อต้านปีศาจสองตัวในระดับโตหลัวเธอไม่เพียงแต่ไม่แพ้แต่เธอยังปราบคู่ต่อสู้ได้อีกด้วยตอนนี้ตัวหลัวได้สูดลมหายใจแล้วเขาจ้องมองไปที่ถังวูตงอย่างดุเดือดแหวนวงที่หกของเขาสว่างขึ้นและเขาก็ยกธงหมื่นวิญญาณขึ้นสูงธงดำของเขาเปล่งแสงเป็นระลอกคลื่นสีน้ำเงินสีฟ้าเข้มนี้ลึกราวกับสีของทะเลหลังจากนั้นวิญญาณล้างแค้นสิบสองดวงก็บินออกมาจากธงวิญญาณล้างแค้นเหล่านี้ล้วนเป็นสีน้ำเงินเข้มพวกมันดูแตกต่างจากวิญญาณล้างแค้นทั่วไปวิญญาณเหล่านี้มีรูปร่างของตัวเองหนึ่งในนั้นคือสิ่งมีชีวิตที่มีร่างมนุษย์และหางปลาวิญญาณล้างแค้นนี้มีผมยาวที่ปลายศีรษะทั่วร่างมันยังเปล่งแสงสีฟ้าเพียงแต่มีไฟวิญญาณเต้นระบำในดวงตา ส่วนวิญญาณล้างแค้นอีกสิบเอ็ดดวงก็มีรูปร่างแตกต่างกันออกไปลักษณะเดียวที่พวกมันมีร่วมกันคือพวกมันเป็นสัตว์น้ำและน่าจะเป็นสัตว์วิญญาณน้ำเจ้าวิญญาณร้ายตนนี้กำลังควบคุมวิญญาณล้างแค้นที่สร้างจากสัตว์น้ำทั้งหมดวิญญาณล้างแค้นของอสูรน้ำทั้งสิบสองปรากฏตัวขึ้นนอกจากวิญญาณล้างแค้นนางเงือกแล้วอีกสิบเอ็ดตนก็พุ่งตรงไปหาถังหูตงพวกมันแต่ละตนปล่อยกลิ่นอายทรงพลังออกมานางเงือกเงยหน้าขึ้นและถอนหายใจน้ำเสียงแปลกๆดังขึ้นจากปากของนางเสียงของเธอช่างมีเสน่ห์แต่ในขณะเดียวกันก็ฟังราวกับกำลังร้องไห้เสียงนั้นแทงทะลุเข้าไปในจิตใจทำให้ผู้ฟังรู้สึกอยากร้องไห้โดยไม่รู้ตัว ถังหูตงสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงนี้เธอกำลังจะปลดปล่อยทักษะวิญญาณต่อไปของเธอแต่เธอก็ชะงักไปชั่วขณะในเวลาเดียวกันนั้นวิญญาณล้างแค้นทั้งสิบเอ็ดก็ล้อมรอบเธอหนึ่งในนั้นที่มีรูปร่างเหมือนฉลามได้เร่งความเร็วและพุ่งเข้าหาเธอมันอ้าปากกว้างและกำลังจะกัดเธอแม้ว่าวิญญาณล้างแค้นเหล่านี้จะเป็นเพียงร่างวิญญาณแต่พวกมันก็สามารถสร้างความเสียหายได้มากกว่าร่างจริงเพราะพวกมันสามารถโจมตีวิญญาณโดยตรงอย่างไรก็ตามถังหูตงก็คือถังหูตงเธอเป็นตัวลัวที่มีแหวนเก้าวงแหวน เธอเป็นตัวลัวที่มีจิตวิญญาณต่อสู้แฝดระดับสูงสุด แม้ว่าเสียงของวิญญาณมารนางเงือกจะส่งผลกระทบต่อเธอ แต่เธอก็รู้สึกตัวทันทีและทำท่าเหมือนยกมือขึ้น เบื้องหน้าของเธอค่ายกลรูปหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า ห้า เมตรก็ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน หลังจากนั้นลำแสงขนาดใหญ่ก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า นับตั้งแต่ที่เธอกลับมาพร้อมกับฮั่วอวีเฮ่า ถังอู่ตงก็ได้แยกบางส่วนออกจากวิญญาณยุทธของเธอ ก่อนที่จะผสานรวมกับพวกมันอีกครั้งในภายหลัง หลังจากที่ความทรงจำของเธอกลับคืนมาอย่างสมบูรณ์แล้ว เธอไม่เพียงแต่สามารถใช้ทักษะวิญญาณทุกทักษะของวิญญาณยุทธที่พัฒนาแล้วของเธอได้ แต่เธอยังสามารถใช้ทักษะวิญญาณที่ยังไม่พัฒนาซึ่งหวังตงเอ๋อครอบครองอยู่ได้อีกด้วย ตอนนี้เธอใช้วงเวทรูปหกเหลี่ยม ลำแสงที่ปล่อยออกมาจากรูปวงเวทหกภาพขนาดมหึมานั้นเต็มไปด้วยคลื่นพลังวิญญาณและออร่าแห่งแสง ทันทีที่วิญญาณที่ต้องการล้างแค้นของฉลามสัมผัสกับมัน มันก็ส่งเสียงกรีดร้องอย่างน่าสลดใจและติดอยู่กับมัน มันไม่สามารถหลบหนีได้แม้ว่าจะต้องการก็ตาม ถังอู่ตงใช้เท้าซ้ายกระทืบพื้นอย่างแรง ทันใดนั้น รูปดาวหกเหลี่ยมก็ส่องแสงสว่างจ้าและแสงก็เข้มข้นขึ้นเช่นกัน จิตวิญญาณที่ล้างแค้นของฉลามละลายไปอย่างสมบูรณ์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า